จ้าเอ๋เหมียว เหมียวทำได้ฮะ เหมียวน้อย เหมียวน้อยจ๋า แม่มาถ่ายคลิปเฉยๆลูก เออแม่มาถ่ายคลิป แม่เดินมาถ่ายคลิปเฉยๆแม่ไม่ได้มาไล่หนูเลยนะ อืม อ้าวไปจอด บ้านเราเต็มไปด้วยป่าสีเหลือง เหลืองสีทองผ่องอำไพเต็มบ้านเราเนี่ยอู้ดีจังเลย แผ่นดินทองตัวเนี่ยโอ้ สวยงามมากสีทองไปหมดเลย เออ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 ไม่ต้องร้องเลย อุ้ยมันสวยจริงๆนะนี่ชอบจังเลยมีวิวตรงนี้เนี่ย สีเหลือง ตรงโกดังอะ สวย โอ้ยสวยสวยสวย ไม่ได้เอาถุงมาเลยนะนี่จะเดินเข้าป่าเนี่ย ไม่ต้องเห่าเลยให้มามีเดินเข้าป่าก่อน จะเดินไปดูดูป่าเฉยๆหรอกมันไม่มีเห็ดหรอกมั้ง เนาะ จะเดินชมป่าได้พี่น้องเดินชมป่าสีทอง ป้าดสวยจังเลยค่ะ ตรงนั้นเขาเขาตัดไอ้ข้าวโพดแล้วไร่ข้างๆนู่น เมื่อวานนี้เขาเอารถมาไถไอ้ตัดต้นไม้เนาะเออตัดต้นข้าวโพด เราได้ยินอย่างเมื่อวานเนี่ยโอ้ดูบ้านเราที่สวยจังเลย ป่าสีทองผ่องอำไพ สวยมากเลย สวยจังเลยป่าบ้านเราดูสิ โอ้สวยสวยสวย สวยใบไม้ได้พี่น้องสวยใบไม้สวยมากเลย มาดูบ้านเราจี้มาดูบ้านเราจี้ อืม นี่ยังไม่ไม่ไม่เวลามากวาดหรอกมันหนาวพี่น้องฉันก็ไม่กวาดปล่อยมัน เราไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้หรอกเราก็ปล่อยมันซะ <laughs> อุ้ยพี่น้องงามงามเด้ พอพอเราเดินเข้ามาตรงนี้นะ แบบผิวเราสว่างใสเลยเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันสะท้อนสีสีเหลืองมันสะท้อนมาหาเราอะเนาะ โอ้โหตื่นตาตื่นใจ สวยงามมากเลยพี่น้อง อืม พามา พามาดงทอง ป่าสีทองผ่องอำไพ อืม อืม นี่มีแต่รอยข่อยตัดต้นไม้พี่น้องเนี่ยตัดต้นไม้เนี่ยเราต้องเอาไปลงลงใต้ตรงนั้นน่ะตรงตรงที่มันยุบยุบดินมันยุบน่ะเนาะ ตรงที่โศกๆนั่นพี่น้องเออ บอกตามตรงฉันทำไม่ไหวมันหนัก นี่ ไม้แทงหนักหนักได้พี่น้องนะเอาไปทำประโยชน์ มันจะมีไม้ที่ที่ฉันตัดนะเยอะแยะ อุ้ยต้นไม้ก็แห้งล่มสิเฝ้าย่างจากตรงนี้ก็นะ เพราะไงว่า เขาไอ้ต้นไม้ที่เขาเอาไปทำเบสบอลไม้เบสบอลน่ะนะพี่น้องที่แข็งแข็งสวยๆน่ะ พอเขาไปหาตัด เยอะแยะเลยนะว่าสั่นอ้าว สันสิฮู้บ่ว่าเขาเอาเฮ็ดหยัง เธอก็เว้าซื่อๆว่าสิขายก็บ่เห็นเอาขายดอก ตัดแม่มันเลย <laughs> โอ้พุ่นน่ะใบไม้ร่วง อืม สวยงามเชียว โอ้ สวยสวย ฤดูนี้มันคือบ่มีเห็ดเนาะ เห็ดมันก็ไม่ขึ้นนะมันก็หนาวแล้วมั้ง มันก็จะมีเห็ดเฉพาะ ของมันนั่นแหละที่ที่ที่มันเกิดนะ หน้าหนาวเราตอนนี้เราก็เดินเดินดูป่าเนาะ เดินป่าบ้านเรานี่แหละ แถวนี้มีแต่ไอ้ป่ามีเจ้าของนะไม่ใช่ที่สาธารณะนะพี่น้อง อืมที่ใครที่มันนะเนาะ ฉันก็เดินตามภาษาบ้านฉันนั่นแหละฉันก็เดินไป โอ้ยพุ่นน่ะเมืองที่ละพี่น้องมันลึกขนาดไหนเจ้าก็คิดดูเอา นี่ขอยืนอยู่โน่นนะนี่พี่น้องนั่นแหละพื้นที่ที่ค่อยไม่ได้สามารถใช้งานได้ น้ำมันเป็นไหลลงมาดูสิเสียดายมากเลยเนาะ อืม พื้นที่เปล่าประโยชน์จังว่า เราเสียหายไปนะเราไม่ได้ใช้งานอ่ะเราไม่ได้ไปเดินใช่ไหมล่ะ เออเสียหาย <sighs> ค่อยว่ากันปีหน้าค่อยเว้ากันพี่น้องเก็บเงินก่อน จะจ้างคนมาไถหรือว่าแกจะซื้อรถนั่นแหละแกจะซื้อรถไถมามากลบตรงนี้นะโอ้โห เนาะถ้าจ้างเขามันก็แพงถ้าซื้อรถก็แพงอีกนั่นแหละแต่ต้องเลือกเอาสักอย่างเพราะว่า เรามีแผนว่าเราจะต้อง ปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วเราก็จะขายเนาะอ่า อยู่ไปก่อนพี่น้องอยู่ไปก่อนอยู่จนให้ ให้มันรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นก่อนเราค่อยสามารถขายได้เนาะ ไม่ใช่ว่าเอาเงินมาทุ่มตรงนี้หมดแล้วเราก็ไม่มีเงินกินเงินใช้มันก็ไม่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่รู้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องมีสำรองไว้ อืม เดินมาตามภาษาโอ้พี่น้องพี่น้องแต่หน้านี้มันกับใบไม้มันก็ล่นนะพี่น้องมันก็เหลืองเต็มเลย มันก็รู้สึกว่าโล่งอยู่เหมือนกับแปลนอยู่แต่ว่าหัน มันแห้งนะพี่น้องแห้งมากเลยนะแห้งมากๆเลยนะ อืม เดินดูก่อนมีแต่เห็ดมีขึ้นไหม ไม่รู้อะไรจะเกิดหนีหมามาเที่ยว หมามันก็รออยู่ตรงโน้นแหละหน้าต่างนั่นน่ะเอ้ยรั้วบ้านน่ะนะ ส่วนฉันฉันก็เดินมา วันนั้นปวดเยี่ยวเว้ยเมื่อนั้นปวดเยี่ยวพี่น้อง ฮือดากเยี่ยวหมองเลาะเลาะหมองนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นคนดอกคนเขาอยู่กระท่อม <laughs> จะแค่เราเห็น ปวดเยี่ยวไว้เนาะฮือดากเยี่ยวแม่มโหลดหมองนี่แหละ เออวันนั้นตลกตัวเองว่ะ มีเห็ดเกิดบ่ อืม อันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไร สีขาวๆ อืม สวยไปหมดนั่นละนานี่นาใบไม้เปลี่ยนสีนี่มันสวยก็จริงแต่ว่ามันแห้งมันไม่มีเห็ดนะเนาะ เออ เราก็ต้องรอดูว่ามันจะมีเห็ดอะไรเกิดขึ้น เดือนที่แล้วเนี่ยเอาเห็ดปีกเหี่ยวอยู่ตรงนี้นี่ เห็ดปีกเหี่ยวมันเกิดอยู่ตรงนี้นะปีที่แล้วเอ้ยเดือนที่แล้วนี่ต้นไม้ยังไม่ตายนี่หว่าแต่ว่าเห็ดมันเกิดนะ เออ เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆ อืม งามเบิดสมองนะพี่น้องเมืองนอกตอนนี้นั่น ใบไม้มันเปลี่ยนสีมันสีสวยพุ่นนะ ป่าบ้านคอยนี่สีเหลืองหมดเลยพี่น้องหลังบ้านนี่ เหมือนอยู่ในบ้านทรายทองเอ้ยบ้านอะไรบ้านทอง <laughs> บ้านทอง กลางป่าน่ะนะ โอ้ ก็สวยไปอีกแบบ ก็เก๋ไปอีกอย่างก็ต่างไปอีกแบบ ดูชิ มันมีอะไรตรงนี้จิ มีเห็ดเกิดไหมตรงนี้ ก็มาจอบแตะมองนี่พี่น้องมันเคยมีเห็ดนะเห็ด เห็ดปีกเหี่ยวมันเคยเกิดตรงนี้ฉันก็จะมาแอบดูสิ อืมฮะ มีอะไรเกิดมั่งตรงนี้ จะเดินไปเรื่อยๆดีได้หมามันหูว่าข่อยอันมาเที่ยว ในป่ามันก็ไม่ร้องปกติมันจะร้องแล้วมันชินแล้วทีนี้ปล่อยมัน ต้องหัดให้มัน นั่งเฝ้าแม่มันมั่งปกตินะ แม่ออกมาไม่ได้เขาจะร้อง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 เลย อืม ไม่มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจดูเหรอ ก็คงต้องถ่ายกลับไปกลับมาให้ดูแบบนี้แหละ ไปสุด ตรงโน้นแล้วก็ถ่ายกลับมา ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไรให้ดูเห็ดก็ไม่มีแต่แต่วันนี้ก็พามาชมใบไม้นั่นแหละใบไม้สีสวยเฮ้ยต้นไม้หักแล้วเนี่ย โอ้โห อืม เป็นห้อยยาง ข่อยนั่นละยาง ข่อยยางสัตว์ป่ายางน้ำมาขึ้นมาขึ้นอุ้ย เสียงหมาหอนพี่น้องไอหมา หมาห้องหมาจิ้งจอกมันห้องนี่นะมันจะอยู่ตรงนี้แหละกลางคืนน่ะ มาเป็นกลุ่มเลยนะ หมาจอกพี่น้องนี่มาเต็มเลยตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นภูเขาพี่น้องนั่นน่ะตรงที่เราเห็นน่ะเนาะตรงที่ทะลุ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเขาตรงนั้นน่ะนั่นนั่นนั่น นั่นตรงระหว่างต้นไม้น่ะหลังที่ค่อยน่ะ นั่นที่ค่อยจะสุดตรงตรงตรงต้นไม้สีเหลืองน่ะสีขาวๆน่ะ อืมมันจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเห็น แต่ข่อยบ่เคยย่างไปสุดดอกพี่น้องข่อยโอ๊ย <coughs> ขนลุกโอ๊ยพี่น้อง มันหยังล่ะ แล่นตุ่มตุ่มหลุดอีหยังแสดงว่ากวางแน่เลยพี่น้องตกใจ กลัวมันจะวิ่งมาชนน่ะนะไม่รู้อะไรเท่าไหร่